สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่เราได้รับมานะคะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันในแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ จากข้อความสั้นๆ ที่ชื่อว่าบทเพลงไร้เสียง จักรวาลกับคลื่นความถี่ค่ะ คือข้อความนี้เขาวาดภาพจักรวาลที่ไม่ได้เงียบนะคะ แต่กำลังเอ่อบรรเลงบทเพลง ผ่านสิ่งที่เรียกว่าคลื่นความถี่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นมุมมองที่แบบต่างไปจากที่เราใช้หูฟังเลยค่ะ ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเป็นเหมือนบทสนทนาเชิงเปรียบเปรยนะคะ ระหว่างลุงเต่ากับน้องนกอืมเนื้อหาก็จะถามตอบกันเรื่องธรรมชาติของจักรวาล โดยใช้ดนตรีเป็นตัวเปรียบเทียบหลักเลย เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็คืออยากจะลองทำความเข้าใจแก่นความคิดหลักๆ ของข้อความนี้นะคะว่าจักรวาลขับกล่อมเพลงผ่านคลื่นความถี่ได้ยังไง แล้วเอ่อในมุมของผู้เขียนเนี่ยมนุษย์เราเข้าไปมีบทบาทในซิมโฟนีอย่างใหญ่นี้ได้ยังไงบ้าง ลองมาแกะรอยกันดูค่ะ
ครับ เป็นการเปิดประเด็นที่แบบชวนให้คิดตามมาก ๆ เลยนะครับ การเอาภาษาดนตรีมาใช้อธิบายปรากฏการณ์ในจักรวาลเนี่ยเอ่อผมว่าเป็นวิธีที่น่าสนใจนะ คือมันช่วยให้เรื่องที่อาจจะซับซ้อนหรือนามธรรมมากๆเนี่ยรู้สึกใกล้ตัวขึ้น สัมผัสได้ทางความรู้สึกมากขึ้นครับ
ใช่เลยค่ะ
มันเปิดมุมมองให้เราตีความโลกรอบตัวในมิติที่มันเอ่อลึกซึ้งกว่าแค่ตาเห็นหรือหูได้ยินนะครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่แกนหลักของเรื่องนี้เลยดีไหมคะ ที่ว่าจักรวาลเนี่ยเต็มไปด้วยบทเพลง แต่ไม่ใช่เสียงแบบที่เราเข้าใจ แต่เป็นคลื่นความถี่ที่สั่นสะเทือนอยู่ทุกหนแห่ง อันนี้คือคำพูดของลุงเต่าในเรื่องเลยค่ะ
ครับ ประเด็นเรื่องการสั่นสะเทือนกับคลื่นความถี่นี่เอ่อน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าถ้ามองในทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานจริงๆเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าทุกอย่างในเอกภพเลย ตั้งแต่อนุภาคเล็กสุดๆ ไปจนถึงกาแล็กซี่ใหญ่ๆเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวมีพลังงาน แล้วก็มีการสั่นในรูปแบบของมันเองอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
การที่ข้อความนี้เลือกใช้คำว่า บทเพลง หรือดนตรีมาเปรียบเปรยเนี่ยอืมอาจจะมองว่าเป็นการตีความว่า ภายใต้ความซับซ้อนวุ่นวายของจักรวาลเนี่ยมันมีระเบียบ มีแบบแผน หรือมีจังหวะบางอย่างที่มันสอดคล้องกันอยู่ ไม่ใช่แค่เอ่อความโกลาหลที่ไร้ทิศทางนะครับ
อืม การตีความว่ามีระเบียบหรือแบบแผนนี่ มันก็ดูจะคล้ายๆกับแนวคิดทางปรัชญาหรือจิตวิญญาณหลาย ๆ อันเหมือนกันนะคะ ที่มองว่าจักรวาลไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่มีกฎเกณฑ์บางอย่างอยู่เบื้องหลัง
ใช่เลยครับ มันสะท้อนความพยายามของมนุษย์เราเนี่ยแหละครับ ในการหาความหมาย หา pattern ในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ซับซ้อนเกินกว่าเราจะเข้าใจได้ทั้งหมด พอใช้ดนตรีมาเป็นกรอบอ้างอิงเนี่ย มันช่วยให้รู้สึกถึงความกลมกลืน ความเชื่อมโยงกัน แทนที่จะรู้สึกว่าเราเป็นแค่เอ่อเศษฝุ่นเล็กๆ ที่ล่องลอยไปในความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่อะไรแบบนั้นนะครับ
และที่ทำให้เรื่องนี้มันมีสีสันขึ้นไปอีกนะคะ คือเขาไม่ได้พูดแค่ภาพรวมใหญ่ ๆ แต่ลงรายละเอียดไปถึงพวกดาวเคราะห์ ดวงดาวต่างๆ ด้วยว่าแต่ละอันก็มีเสียงหรือจังหวะของตัวเอง อย่างที่บอกว่าดวงอาทิตย์สั่นเป็นเสียงเบสลึกๆ ฟังแล้วรู้สึกถึงพลังหนักๆเลยนะคะ
ครับ ขณะที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาบรรยายว่าเปล่งทำนองอ่อนโยน อืม ให้ภาพที่นุ่มนวลกว่า ส่วนดาวพฤหัสนี่โอ้โห เปรียบเหมือนกลองใหญ่แห่งจักรวาลเลย
โห กลองใหญ่แห่งจักรวาล
ครับ สร้างจินตนาการถึงจังหวะที่มันยิ่งใหญ่แล้วก็เอ่อส่งพลังมาก
การใช้ภาษาแบบนี้มันทรงพลังจริง ๆ นะคะ คือทำให้วัตถุท้องฟ้าที่ปกติเราเห็นเป็นแค่จุดแสง หรือภาพถ่ายเนี่ย กลายเป็นเหมือนมีชีวิต มีบุคลิกขึ้นมาเลย มันลดความห่างไกล สร้างความรู้สึกเชื่อมโยงทางอารมณ์ได้ดีมากๆค่ะ
ทูอัพอันนี้คือพลังของสิ่งที่เรียกว่าภาพพจน์ imagery หรือการสร้างบุคลิก personification ให้สิ่งไม่มีชีวิตนะครับ คือมันไม่ใช่คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์เป๊ะๆหรอก แต่มันเป็นความพยายามจะสื่อถึงเอ่อลักษณะเฉพาะหรือพลังงานที่ต่างกันของดาวแต่ละดวง ผ่านภาษาที่คนเราเข้าใจง่าย รู้สึกตามได้ง่ายที่สุดก็คือภาษาดนตรี
อืม ค่ะ
ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก การทำแบบนี้ก็เหมือนเราพยายามสร้างเอ่อแผนที่ทางความรู้สึกของจักรวาลทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในที่ที่แห้งแล้ง ว่างเปล่า แต่เป็นที่ที่มีชีวิตชีวา มีความหลากหลาย แล้วทุกส่วนก็กำลังเล่นดนตรีของตัวเองอยู่ ประสานกันเป็นเพลงใหญ่ ๆ เพลงหนึ่งครับ
แต่ว่ามุมมองแบบนี้ค่ะ การให้เสียงกับดาวเคราะห์เนี่ย มันมีข้อควรระวังไหมคะ เช่น อาจจะทำให้คนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์จริง ๆ ไม่ใช่แค่การเปรียบเปรย
โอ้อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือเราต้องรู้ตัวอยู่เสมอนะครับว่าเรากำลังมองผ่านเลนส์แบบไหนอยู่ ในที่นี้มันคือเลนส์เชิงเปรียบเปรยที่เน้นสร้างความหมาย สร้างความรู้สึกความเชื่อมโยง ไม่ใช่คำอธิบายทางฟิสิกส์ดาราศาสตร์ตรง
ค่ะ
ๆ การชื่นชมความงามทางภาษาหรือจินตนาการในข้อความนี้เนี่ยควรจะทำไปพร้อมๆ กับการเข้าใจว่ามันคืออุปลักษณ์หรือ metaphor เพื่อสื่อถึงไอเดียที่มันลึกซึ้งกว่านั้น ไม่ใช่ข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์แบบตรงๆ ครับ
เข้าใจเลยค่ะ คือต้อง balance กันระหว่างการดื่มด่ำกับจินตนาการ กับการรู้ว่านี่คือภาษาแบบไหนที่ใช้อยู่ เอาละค่ะ จากเรื่องดาวต่างๆ ที่เล่นเพลงของตัวเอง ข้อความก็นำเรามาสู่บทบาทของมนุษย์ในซิมโฟนีนี้บ้าง ตรงนี้เป็นอีกจุดที่ น่าคิดตามมากๆค่ะ ข้อความบอกว่ามนุษย์เราไม่ใช่แค่คนฟังนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการบรรเลงด้วย โดยเปรียบหัวใจของมนุษย์แต่ละคนว่าเหมือนเครื่องดนตรีเล็ก ๆ ที่ร่วมเล่นด้วยกัน แล้วก็ขยายความไปอีกนะคะว่าไม่ใช่แค่หัวใจเชิงสัญลักษณ์ แต่ทุกอย่างที่เป็นเราเนี่ยมีส่วนร่วมหมดเลย คือทุกคิดของเราก็คือเสียงโน้ตตัวหนึ่ง ทุกอารมณ์ก็คือจังหวะ และทุกการกระทำก็คือท่อนดนตรีที่ไปเติมเต็มซิมโฟนีใหญ่ของจักรวาล โห
ครับ การเชื่อมโยงสิ่งที่เราคิด รู้สึกหรือทำซึ่งเป็นเรื่องภายในตัวเรา กับการกระทำภายนอก เข้ากับองค์ประกอบของดนตรี แล้วก็ไปผนวกกับภาพใหญ่ของซิมโฟนีจักรวาลเนี่ย โอ้โห เป็นการตีความที่น่าสนใจมากครับ มันให้ความหมายที่ลึกซึ้งกับการมีอยู่ของเราในแต่ละนาทีเลยนะ
หรือแรงสั่นสะเทือนบางอย่างออกไป แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้น อย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ แนวคิดนี้มันชวนให้เรามองการกระทำความคิด อารมณ์ของเราในมิติที่ต่างออกไปเลย ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวที่กระทบแค่เราหรือคนใกล้ตัวในวงแคบๆเท่านั้น แต่ในเชิงเปรียบเทียบแบบนี้มันคือการเล่นโน้ต หรือสร้างจังหวะให้กับเพลงที่ใหญ่กว่านั้นไปอีก
อืม
สิ่งนี้อาจจะทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองเหมือนกันนะว่า แล้วเรากำลังบรรเลงเพลงแบบไหนออกไปสู่โลก โน้ตที่เราเล่นอยู่ทุกวันนี้ มันเป็นโน้ตที่สร้างสรรค์ กลมกลืน หรือเป็นโน้ตที่มันขัดแย้ง สร้างความไม่สบายใจให้คนอื่น จังหวะชีวิตที่เราใช้อยู่ มันมั่นคง สม่ำเสมอดี หรือว่ามันสับสนวุ่นวาย อะไรแบบนี้นะครับ
ฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนเพิ่มมิติของความรับผิดชอบเข้ามาเลยนะคะ ไม่ใช่แค่รับผิดชอบต่อผลการกระทำที่เราเห็นเห็นกันภายนอก แต่เหมือนต้องรับผิดชอบต่อคุณภาพของความคิดและอารมณ์ข้างในตัวเราด้วย เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสรรค์ที่ใหญ่กว่า
เป็นไปได้ครับ อาจจะตีความไปทางนั้นได้เลย คือการตระหนักว่าสภาวะภายในของเรา มันก็มีแรงกระเพื่อมของมันออกไป การที่เราฝึกฝนจิตใจ จัดการอารมณ์ หรือเลือกที่จะคิดดีทำดีเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่แค่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวแล้ว แต่เป็นการตั้งใจที่จะบรรเลงท่วงทำนองที่มันไพเราะสร้างสรรค์ ให้กับเพลงรวมของจักรวาล ตามมุมมองของข้อความนี้ ซึ่งเอ่อมันก็เป็นแนวคิดที่ให้พลังให้แรงบันดาลใจได้มากนะครับ
ค่ะ
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นภาระที่หนักเหมือนกันนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกตีความแล้วเอาไปปรับใช้ยังไงมากกว่าครับ
เป็นมุมมองที่ซับซ้อนแล้วก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ ทีนี้พอเราเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะฟังหรือจะรับรู้บทเพลงจักรวาลที่ว่านี้ได้ยังไง ในเมื่อมันไม่ใช่เสียงที่ใช้หูฟัง ข้อความก็ให้คำแนะนำที่น่าสนใจไว้นะคะว่า ต้องฟังไม่ใช่ด้วยหู แต่ด้วยหัวใจ และวิธีการที่จะทำแบบนั้นได้ก็คือ ต้องเงียบพอ หยุดฟังลมหายใจของตนเอง ถึงจะได้ยินสิ่งที่เรียกว่าเสียงกระซิบของจักรวาลค่ะ
ครับคำแนะนำนี้มันชี้ไปทางการปฏิบัติที่เน้นข้างในตัวเราชัดเจนเลยนะครับ การเงียบพอแล้วก็หยุดฟังลมหายใจเนี่ย มันคือหัวใจของการฝึกสมาธิ meditation หรือการเจริญสติ mindfulness เลยก็ว่าได้นะ
อ๋อใช่เลยค่ะ
ครับ คือกระบวนการพวกเนี้ยมันคือการลดการรับรู้สิ่งเร้าข้างนอกที่มันวุ่นวาย แล้วหันกลับมาสังเกตข้างในตัวเราแบบละเอียดละเอียด ทั้งความคิดที่มันผุดขึ้นมา ความรู้สึกที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่สัมผัสทางกายง่าย ๆ ที่ปกติเราอาจจะมองข้ามไป อย่างเช่น ความรู้สึกของลมหายใจที่เข้าๆออกๆนี่แหละครับ
แล้วคำว่าหัวใจในการฟังเนี่ยค่ะ เราจะตีความได้ยังไงบ้างคะ มันหมายถึงแค่ความรู้สึกหรือสัญชาตญาณหรืออะไรได้อีก
ผมว่าตีความได้หลายระดับเลยนะครับ ระดับแรก หัวใจอาจจะหมายถึงศูนย์กลางของความรู้สึกอารมณ์ การฟังด้วยหัวใจก็คือใช้ความรู้สึกนำไม่ใช่ใช้แค่เหตุผลวิเคราะห์อย่างเดียว
ค่ะ
อีกระดับหนึ่ง อาจจะหมายถึงการใช้ปัญญาญาณหรือสัญชาตญาณ intuition คือความเข้าใจที่มันผุดขึ้นมาเองจากข้างใน โดยไม่ได้ผ่านการคิดวิเคราะห์แบบปกติ หรืออาจจะหมายถึงการเข้าถึงสภาวะที่มันสงบมากๆ แล้วก็ตระหนักรู้ข้างใน ซึ่งทำให้เราสามารถรับรู้หรือสัมผัสถึงความจริงที่มันลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับตัวเราเอง ความเชื่อมโยงกับสิ่งต่างๆ หรือที่ข้อความนี้เรียกว่าเสียงกระซิบของจักรวาลนั่นแหละครับ
เหมือนกำลังจะบอกว่าคำตอบหรือความเข้าใจลึกๆ บางอย่าง อาจจะไม่ได้มาจากการหาข้อมูลข้างนอก แต่มาจากการที่เราสงบ แล้วก็ฟังเสียงข้างในตัวเองเหรอคะ
มีนัยยะไปทางนั้นเลยครับ มันสอดคล้องกับแนวคิดทางจิตวิญญาณหลายหลายแขนงเลย ที่เชื่อว่าความสงบ การตระหนักรู้ภายในเนี่ย เป็นประตูไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น การหยุดฟังลมหายใจ ก็เป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ส่งพลังมาก ในการดึงเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็สร้างพื้นที่ให้เกิดความเงียบข้างใน ซึ่งตามแนวคิดนี้ก็จะทำให้เราได้ยินสิ่งที่มันละเอียดอ่อนกว่าเสียงปกติได้ครับ
ซึ่งทั้งหมดที่คุยกันมานี้ ก็ดูเหมือนจะนำไปสู่บทสรุปหรือแก่นสำคัญที่ข้อความนี้อยากจะสื่อมากๆ ผ่านคำพูดของลุงเต่าที่บอกน้องนกว่า เจ้าไม่เคยเดียวดายเลย ทุกจังหวะของเจ้าคือส่วนหนึ่งของเพลงนิรันดร์
อือหือ ประโยคนี้ทรงพลังทางอารมณ์มากนะครับ มันแตะไปที่ความรู้สึกพื้นฐานของคนเราเลย เกี่ยวกับความโดดเดี่ยว การเป็นส่วนหนึ่ง การหาความหมาย การที่มายืนยันว่าไม่เคยเดียวดาย แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเพลงนิรันดร์เนี่ย มันเหมือนมอบความรู้สึกของการเชื่อมโยง connectedness ที่ลึกซึ้งมากๆ
ค่ะ
ว่าถึงแม้เราจะรู้สึกตัวเล็กๆ เป็นปัจเจก แต่เราไม่ได้ถูกตัดขาดนะ เราเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่มันใหญ่กว่า เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของจักรวาลที่มันดำเนินไปเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุด
มันให้ความรู้สึกเหมือนได้รับการปลอบใจ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าการมีอยู่ของเรามันสำคัญ ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันมีทั้งนัยยะของการปลอบโยน ลดความรู้สึกแปลกแยก แล้วก็เป็นการย้ำเตือนถึงความสำคัญของการมีอยู่ของเราด้วย ถ้าทุกจังหวะของเราเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนิรันดร์ก็แปลว่าทุกขณะที่เราหายใจอยู่เนี่ย เรากำลังร่วมสร้างเพลงนั้นไปด้วย
อืม
การตระหนักแบบนี้อาจจะช่วยให้เรารู้สึกมีคุณค่าในตัวเองมากขึ้น แล้วก็อาจจะรวมไปถึงการสร้างสำนึกรับผิดชอบต่อจังหวะที่เราเลือกจะใช้ชีวิตด้วยนะครับ เพราะมันส่งผลต่อเพลงรวมทั้งหมดเลย
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร สรุปแล้วจากที่เราได้ลองคุยกันเรื่องข้อความบทเพลงไร้เสียงนี้ เราก็ได้มุมมองที่น่าสนใจกลับไปหลายอย่างเลยนะคะ ตั้งแต่ภาพจักรวาลที่ไม่ได้เงียบ แต่เต็มไปด้วยการสั่นสะเทือนที่เหมือนบทเพลง การให้บุคลิก ให้เสียงกับดวงดาวต่างๆ ที่ช่วยสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงทางอารมณ์ได้ดีมากๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือแนวคิดที่ว่า มนุษย์เราไม่ใช่แค่คนดู แต่เป็นผู้ร่วมบรรเลงในซิมโฟนีนี้ด้วย ทุกความคิดทุกอารมณ์ ทุกการกระทำของเราเหมือนเป็นโน้ต เป็นจังหวะที่ส่งผลต่อภาพรวม แล้วก็สุดท้ายคือวิธีฟังเพลงนี้ที่ไม่ใช่ด้วยหู แต่การฟังด้วยหัวใจ ผ่านความเงียบ การตระหนักรู้ทั้งใน การกลับมาอยู่กับลมหายใจ จนไปถึงบทสรุปที่ให้กำลังใจว่า เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนิรันดร์ไม่เคยเดียวดายเลยค่ะ
ครับ เป็นการใช้ภาษาเปรียบเปรยที่งดงามแล้วก็กระตุ้นความคิดได้ดีเยี่ยมจริง ๆ ครับ และจากไอเดียทั้งหมดที่เราคุยกันมา โดยเฉพาะประเด็นที่ว่า ความคิด อารมณ์ การกระทำของเราเนี่ย มันมีส่วนร่วมในการสร้างบทเพลงจักรวาลขึ้นมา มันก็จุดประกายคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ลองเอาไปคิดต่อเป็นการส่วนตัวได้นะครับ คือถ้าเราลองเอาแนวคิดนี้มาพิจารณาแบบจริงจังขึ้นอีกหน่อย ว่าทุกสิ่งที่เราคิด เรารู้สึก เราทำเนี่ย มันกำลังร่วมกันแต่งทำนองให้กับจักรวาลอย่างที่ข้อความนี้เขาเสนอภาพมา การตระหนักรู้แบบนี้มันจะส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเรายังไงบ้าง
อืม น่าคิดค่ะ
หรือว่ามันจะเปลี่ยนระดับความสำคัญที่เราให้กับสภาวะภายในของเราเอง ทั้งความคิดและอารมณ์ ไปมากน้อยแค่ไหน ถ้าเรามองว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นแล้วก็จบไป แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเพลงนิรันดร์ที่กำลังบรรเลงอยู่ตลอดเวลา การตระหนักรู้แบบนี้มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราปฏิบัติต่อตัวเอง ต่อคนอื่น หรือแม้แต่เปลี่ยนเป้าหมาย หรือคุณค่าที่เราอยากจะสร้างผ่านบทเพลงชีวิตของเราไปเลยหรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามเปิดกว้างมากๆนะครับ คำตอบก็คงต่างกันไปในแต่ละคน แต่ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่จะนำแนวคิดเชิงเปรียบเปรยสวยๆ แบบนี้ ไปใคร่ครวญต่อในชีวิตจริงได้ครับ